กราบคารวะอาจารย์หมอเขียววเรศ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านสวัสดีค่ะเอ่อวันนี้ก็อยากจะมาส่งการบ้านนะคะก็หลายวัน ไม่ไม่ได้มาเพราะว่า ติดภาระตั้งแต่ไปเข้าค่ายมาแล้วก็ แต่พยายามฟังนะคะเอ่อก็อยากจะมาเอ่อส่งแบบฝึกหัดนะคะ ตอนที่ได้ไปเข้าค่าย ลืมลืมรายงานตัวนะคะวิไลวรรณชุมทอง ข้าราชการบำนาญนะคะอายุหกสิบสี่ปีอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเอ่อ ตอนนี้ก็ได้ดูแลนะคะได้ดูแลสามีนะคะที่เป็นเบาหวาน ด้วยยาเก้าเม็ดแต่ว่าก็พยายามทำอยู่ สามสี่ เม็ดนะคะตอนนี้แล้วก็จากการที่ หมอให้ฉีดอินซูลินก็ไม่ฉีดนะคะ ยาที่หมอให้มา ทานวันละสามเม็ดก็ทานแค่เม็ดเดียวนะคะหลังอาหารแค่นั้นอีกสองเม็ดก็ไม่ทานแล้วก็เช็คน้ำตาลตั้งแต่ตอนเช้าทุกวันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าๆนะคะ ก็พยายามปรับอาหารพยายาม ปรุงให้น้อยลงแล้วก็ เลิกเนื้อสัตว์นะคะตั้งใจตั้งใจเลิกเนื้อสัตว์แล้วนี่คืออานิสงส์จากการที่ได้ไปเข้าค่ายนะคะ หนึ่งถึงห้าที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า ดีมากๆนะคะแล้วตอนเช้าเนี่ยตอนนี้จะ จะจะเตือนเตือนเองเลยว่าเออวันนี้ยังไม่ได้ทา หน้าหน้าแข้งนะคะจะทาด้วยปัสสาวะให้ วันหนึ่งสองสามครั้งนะคะแล้วผิวที่หน้าแข้งตอนตอนนี้จากเมื่อก่อนเป็นเกล็ดเป็นแห้งเป็นขุยนะคะตอนนี้ลื่นเลยนะคะเนื้อใส ใสกว่าที่หน้าอีก ก็เป็นเป็นอะไรที่ทำให้ให้ทึ่งมากๆนะคะแล้วก็พยายามบอกน้องเอ่อซึ่งตอนนี้ก็มีคนรอบข้างที่เขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่างเนี้ย บอกว่าจะจะจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะคะแต่อยากจะบอกว่าเนี่ยเราใช้ได้เป็นแบบนี้แบบนี้ เอ่อก็อยู่ๆมาเมื่อเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วนะคะก็ไปทำพิธีไหว้ครูซึ่งที่บ้านก็จะเป็นคนที่เอ่อมีครูหมอบีบหมอยาอะไรทำนองนั้นเลยนะคะปีนึงก็ไหว้ครูครั้งหนึ่ง ก็หลังจากไปไหว้ครูเสร็จกลับมาก็เห็นในไลน์น้องเขาเขาไลน์มาว่า เออ ทานปัสสาวะอุจจาระเนี่ย เออมันมีอะไรเป็นเป็นของไม่ดีจากการที่เขาอ่านข่าวแล้วเขาก็ส่งมาในไลน์ก็ ผัสสะเกิดทันทีเลยนะคะก็รู้สึกว่า อุตส่าห์บอกและยังไม่เชื่อนะคะ แต่แต่แต่หลังจากที่ที่ตั้งตั้งสติได้ก็อ๋อ วิบากกรรมเขายังไม่หมดก็เขาเขาจะเชื่อแบบนั้นต่อไปก็ไม่เป็นไรนะคะก็วางใจ ก็คิดว่า คงจะต้องพยายามที่จะเหนี่ยวนำแล้วก็ที่จะบอกต่อสิ่งเหล่านี้เรื่อยไปนะคะแล้วก็กิจกรรมที่บ้านตอนนี้ก็ หาผักในบ้านนะคะมารู้วิธีกินเช่นไปต้มน้ำผักทุกวันตอนเช้านะคะแล้วก็กินผักลวก กินข้าวกับเกลือบ้างแล้วก็ ถั่วต้มเฉยๆไม่ใส่เกลือนะคะ ที่กินอยู่ แต่ว่าหุ้นส่วนเนี่ยก็ยังปรุงนะคะยังปรุงแต่ก็ปรุงลดลงมาก จากการที่เราได้เอามาปฏิบัติจริงๆนะคะแล้วก็เห็นผลแล้วก็เกิดความมั่นใจแล้วก็ตัดสินใจจะไปภูผาด้วยนะคะก็จะขึ้นรถวันที่สี่ก็รู้สึกว่า สามีเป็นคน เต็มใจด้วยบอกว่าไปตาสองคนนะคะให้ไปทั้งลูกด้วยแล้วแกบอกว่าแกจะไปอยู่กับลูกอีกคนหนึ่งได้ช่วงที่เราไม่อยู่คือรู้สึกว่าแกยังมีความ ศรัทธาเพิ่มขึ้นเยอะนะคะจากการที่แกได้ไปสัมผัสตรงนี้ค่ะก็ขอส่งการบ้านแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะคุณครูวิไลวรรณเชิญพี่ยักษ์ค่ะ
สาธุครับ เจริญธรรมครับพี่
ค่ะ
เราเพิ่งเพิ่งจากกันนะไม่นานดี ไปใต้ เห็นความตั้งใจและความทุ่มเทของคุณแม่คุณลูกที่ดูแล พ่อบ้านนะครับ ได้ยินได้ยินว่าปฏิบัติได้ดีก็ยินดีจริงๆเลยครับ คุ้มกับค่าเหนื่อยที่เราไปจัดค่ายกัน อ่า
สาธุค่ะ
รู้ครับ แต่ว่าเรื่องปัสสาวะนี่ถ้าถ้าได้ไม่ต้องคุยครับ ให้คุยเรื่องอาหารเป็นหลักดีกว่าอาหารกับกับออกกำลังกายเนี่ย แล้วก็การเลือกเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นหลักดีกว่าเรื่องปัสสาวะเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเขาถือสาครับถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ต้องคุย
ค่ะค่ะ
คุยน้ำสมุนไพรดื่มทุกตัวได้หมดยกเว้นน้ำปัสสาวะจนกว่าจนกว่าเขาจะถามถ้าถามเยอะๆเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าถ้ากล้ากล้าใช้ก็ใช้เถอะแต่ว่าไม่ไม่ได้บังคับมันเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางโลกเขาถือสาเยอะเลยแล้วเขาทุกข์กันจน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะจะมีผัสสะอีกเยอะเลยมันเป็นการประมาณที่ไม่ไม่ไม่เกินนิดนึงนะครับกับโลกโลกเนี่ยเราคุยกันกลุ่มเองเนี่ยผมคุยกับกับพี่เนี่ยไม่เป็นไรเพราะเราเข้าค่ายเราเข้าใจตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนนอกๆเนี่ยก็ก็เว้นไว้ก่อนครับ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับจะได้จะได้ไม่ไม่ต้องไปชังเขาแล้วก็ต้องเมตตาเขานะเขาชังเราแน่แหละไปบอกเขาเล่นกินน้ำปัสสาวะเนี่ยเออเขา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 ถือสานะครับอืมอืม
ค่ะ
อ่าแล้ววันที่สี่เจอกันครับ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะสาธุค่ะไปเจอกันที่ภูผาพาน้ำนะคะ